นวัด
ลงละครแทนพี่ป้องณวัฒน์ใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมครับมีโอกาสได้เจอพี่ป้องก็คุยกันแล้วก็เรื่องต่างๆเนี่ยมันก็ ถ้าถ้าก่อนอื่นเลยคงตัวผมเอง <coughs> ถ้าได้เล่นเนี่ยก็คงแทนพี่ป้องไม่ได้อยู่แล้วหมายถึงว่า
ครับ
ถึงเราเล่นมันก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าในเรื่องของตรงนี้เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าได้เล่นละครเมื่อไหร่หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็จะมาบอกแล้วก็รีบแถลงแล้วกันนะครับ
สรุปข่าวนี้ไม่จริงเนาะ
คราวนี้ไม่ใช่ครับเพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผม
ครับ ครับจะมีละครเร็วๆนี้ไหมครับของเรา
ถามว่ามีละครเร็วๆนี้ไหมก็ตอนนี้เนี่ยได้ได้เรียนอยู่ครับแล้วก็เขาก็จะเหมือนให้เราลองอะไรกับ
ครับ ครับ
อะไรที่เหมาะสมกับตัวเราต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนหาสิ่งที่ดีที่สุดมากกว่าครับ
ครับ แล้วมีโอกาสเร็วๆนี้มีไหมละครใกล้ๆโอกาสใกล้ๆโปรเจกต์อะไร
อื ม
มีเป็น
มีคุยบ้างหรือยัง
คือตัวเนี้ยผมยังไม่ทราบครับคือว่าผู้ใหญ่เขาก็จะให้โอกาสเราเรียนให้โอกาสทุกคนเรียนก่อนแล้วก็เขาก็คงจะดูว่าใครเหมาะสมกับบทละครตรงไหนเขาคงจะ หยิบจับไปลงมากกว่าครับผม
คำถามจากฝั่งขวา
อืม
เออแทนชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> ตอบเหมือนเดิมครับคือว่าคงไม่มีใครแทนใครได้นะครับก็แต่ละคือมันไม่เหมือนกันคนละคนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือตัวผมเองก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในในเรื่องของการเป็นลูกรักอะไรเงี้ยคงแบบคงไม่ได้คิดตรงนั้นมากกว่าครับ
ข่าวฟันธงขนาดนั้นเลย เออจริงเราพร้อมกับการเล่นละครมากแค่ไหนตอนนี้
ก็ถ้าถามตอนนี้ตัวผมพร้อมครับแต่ก็ต้องรอดูอะไรที่มันแบบใช่ตัวเรามากที่สุดมากกว่า
ส่วนมากนะแทนป้องไหมคะ
อะไรนะครับ
สนิทกับพี่ป้องไหมสนิทกันไหม
สนิทกับพี่ป้องไหมเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันครั้งหนึ่งก็เจอกันอะไรเงี้ยครับช่วงนั้นก็จะมีข่าวข่าวนี้มาเหมือนกันผมก็ถามพี่ป้องพี่ป้องก็ถามผมถามพร้อมกันเลยแล้วก็พี่ป้องก็บอก เฮ้ยแต่เรื่องนี้มันก็นานแล้วนะอะไรเงี้ยเขาบอกเออมันบทจะให้พี่กลับไปเล่นมันก็อะไรเงี้ยผมก็ไม่ทราบตรงนั้นเหมือนกันครับแต่พี่ป้องก็บอกว่าเออก็ให้กำลังใจว่าถ้าเกิดเราได้ได้เล่นละครหรืออะไรเงี้ยก็ทำมันให้เต็มที่แล้วกันครับ
อะไรนะฮะ
ชื่อเรื่องวิมานไฟใช่ไหมเอ่ยเล่นกับน้องชื่อเบล
เออตรงนี้ผมยังไม่ทราบครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็มีมีข่าวอย่างเงี้ยก็มามาหมายถึงว่ามีข่าวเข้ามาตลอดผมก็
อืม
ก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ป้องอย่างที่บอกครับก็ตรงนั้นยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย
เขาบอกว่าเป็นปีนี้เป็นปีดังของฮั่นด้วย แล้วก็แฟนคลับเยอะ ผู้ใหญ่ก็ดันแน่นอนให้มีละคร
อืมก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ขอบคุณครับหมายถึงว่าถ้าเป็นปีดังจริงก็ เอาเป็นว่าผมก็คงจะเห็นผลงานกันต่อไปเรื่อยๆนะถ้าเป็นปีดังของผมจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
อย่างนางเอกร่วมงานกับใครเป็นพิเศษไหมเอ่ย
ร่วมงานกับใครเป็นพิเศษไหมตรงนี้ตอบว่าจริงๆมันเหมือนได้ได้ร่วมงานกับใครเนี่ยก็ก็คงต้องทำในจุดตรงนั้นมากกว่าไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้โฟกัสว่าต้องเลือกคนนี้คนนี้คนนี้ครับ
อืม อ่ะงั้นถามเรื่องหัวใจหน่อยดีกว่ากับข่าวกับจันจีอันนี้ยังไง
อ่าจันจิค่ะ
จันจิ
แฟนกับจีน
อ่า
อ๋อจันจิใช่ไหมครับจันจิก็เป็นน้องครับก็คือตอนตอนผมเป็นแดนเซอร์เนี่ยก็คือได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็จันจิก็เป็นน้องรุ่นน้องคนหนึ่งที่เป็นแดนเซอร์เราก็สนิทกันปกติครับไม่มีอะไรครับผม
ครับ
บอกเคยเป็นแฟนเก่ากันอะไรอย่างนี้
เออ
อืมไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่เลยครับอันนี้เป็นพี่น้องกันครับไม่มีอะไรที่มากกว่าพี่น้องแน่นอน
ครับ มีโอกาสไหมครับมากกว่า
มีโอกาสไหมไม่
เพื่อนมากกว่าน้อง
ไม่ไม่ครับอันนี้จันจิเป็นพี่น้องครับก็คือน้องเขาก็เป็นคนแบบเขาเรียกว่าไง
ครับ
friendly เวลาเจอกันเราก็คุยกันปกติครับ
ครับ เออเข้าใจผิดไหม
เข้าใจผิดไหม
โอ้ยยิ่งยิ่งทางชินเนี่ยต้องบอกว่าผมกับชินสนิทกันมากครับก็คือมีอะไรก็คุยกันอะไรเงี้ยครับคงไม่มีแบบผมว่าเขาก็รู้ว่าอันอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องไม่จริงครับ
ครับ
เรียกว่าไม่มีทางพัฒนาใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่มีพัฒนาใช่ไหมกับจันจิ
ก็คือเป็นน้องครับเป็นน้องสาวครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแน่นอนครับ
เออ ตอนนี้โสดไหมคะ
<laughs> ตอนนี้โสดครับโสดครับ
ส่วนร้อยเปอร์เซ็นต์
หรือว่าโดน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดน
โดนห้ามจากผู้ใหญ่หรือเปล่าได้ให้พูดเออ
เออ
เอ่อตรงนี้ผมว่าคือเหมือนยังไงอ่ะมันเขาไม่ได้ห้ามหรอกครับว่าจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนแต่ว่าเราเลือกเองมากกว่าว่าอยากจะทำงานตรงนี้ก่อนแล้วก็ตัวเราก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปดูแลใครด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ
กับน้องโยเกิร์ต
น้องโยเกิร์ต
น้องโยเกิร์ต
ค่ะ
ดูกับเพลงบิดเพลงบิด
พี่พีเค
น้องโยเกิร์ตก็เป็นนางเอก เอ็ม วี ครับ
ค่ะ
ใช่เป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ผมซึ่งตอนทำงานกันมีโอกาสได้คุยกันแค่ตอนทำงานอะไรเงี้ยครับก็คือ คุยกันอะไรเงี้ยก็ถามน้องเขาเรียนที่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
มีสัมพันธ์
น้องเขาคบอยู่
กับพีเค
อ๋อ คือผมพอได้ยินมาบ้างครับแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบ เจาะรายละเอียดลึกขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็พอจะรู้ว่าอ๋อมีแบบนี้นะแบบนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงเท็จเป็นยังไงนะครับ
แต่พี่พีเคเขาให้สัมภาษณ์นะคะว่าคบกับน้องอะไรอย่างนี้
มีแบบ
อ๋อ
เออ
ครับก็ในในในตรงนั้นก็เนี่ยเขาก็บอกแล้วไม่ใช่ครับว่าเขาคบกับน้องซึ่งมาถามเกี่ยวกับผมก็คงไม่ใช่มั้ง
แต่ว่ากับเราแบบมีสายสัมพันธ์ไหม
แลกเบอร์ไหมอะ
อะไรนะครับ
เออมีแลกมงแลกเบอร์แลกไลน์มี
แลกเบอร์
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับทำทำงานกันปกติครับก็ตอนหลังจากวันนั้นก็ผมก็มีได้เจอพี่พีเคอะไรเงี้ยครับก็พี่พีเคเขาก็เขาก็บอกว่าเออเนี่ยไปถ่ายกับน้องโยเกิร์ตมาใช่ไหมแต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่ทราบว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
สายสัมพันธ์อะไรเงี้ย
มีข่าวกับน้องอย่างนี้กลัวพี่เขาเข้าใจผิดหรือเปล่า
กลัวพี่
พีเค
อ๋อผมว่าไม่หรอกครับเพราะว่าพี่พีเคเขาก็แบบน่าจะเข้าใจว่านี่เป็นการทำงานอีกอย่างหนึ่งมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้หยุดจีบน้องโยเกิร์ตเลยไหมคะพอรู้แล้วว่า
ยัง ไม่ใช่ครับยังไม่ได้บอกเลยว่าจีบน้องโยเกิร์ตครับ
เออ เออ เออจีบไหมจีบไหมสรุปจีบไหมเออ
ไม่ได้จีบครับก็คือเหมือนไอ้ที่การคุยกันเนี่ยมันทำให้แบบว่าเหมือน
ขึ้น
ทลายกำแพงเนอะแล้วก็ทำให้ทำงานง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็เลยมีการคุยกันถามถ่ายว่าเป็นยังไงมากกว่า
อ่าฮะ
เออ
เล่นเพลงบิดบิดหัวใจเลยหรือเปล่าจ๊ะ
อืม <laughs> มันก็ต้องแบบสื่ออารมณ์นะตอนณตอนนั้นณตอนนั้นแต่แต่ณตอนนี้คืองานจบคือทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวกัน
เออ
จบไม่เกี่ยวกับส่วนตัวใช่ไหมจ๊ะ
อะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
แล้วตอนนี้จะมีผลงานอะไรให้ได้ชมกันคะ
ตอนนี้จะมีผลงานอะไรไหมก็คงเป็นช่วงนี้ที่ที่ฮั่นทำอยู่ก็คือเหมือนไปออกงานอีเวนต์ต่างๆอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ ถ้ายังไงใครอยากเจอก็ไปเจอได้ตามงานอะไรเงี้ยครับส่วนในผลงานด้านอื่นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ
อ๋อ ครับอ๋อสิบปีใน Entertain ด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวจะไป
ใช่ครับ
โอเคโอเคโอเคได้
โอเค
ครับผม
ขอบคุณมากครับ